เดี๋ยวขอสรุปเป็นสไลด์นี้ก่อนนะคะ มาดูว่าในระบบรับและนำส่งนะคะ มีแบบฟอร์มอะไรในการบันทึกรายการบ้าง แล้วก็ใช้ประเภทเอกสารอะไรในการบันทึกรายการบ้างนะคะ จากชื่อระบบนะคะ ชื่อระบบบอกแล้วว่ารับและนำส่งเนาะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า receive process นะคะ หรือเรียกย่อๆว่าระบบ อาร์ พี นะคะ เป็นการรับเงิน และก็เอาเงินตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการรับเงินที่เป็นเงินรายได้แผ่นดิน หรือว่าเงินฝากคลังรับมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่เป็นเงินสด หรือว่าเป็นเงินสดเช็ค หรือว่าเป็น e-payment นะคะ เรารับเข้ามารับเงินพวกนี้รายได้ หรือว่าเงินฝากคลังเข้ามา เสร็จแล้วเราต้องบันทึกรายการในระบบ จี เอฟ ก่อนนะคะ บันทึกรายการก่อน e-payment เช่นกันนะคะ กรณีที่ท่านรับมาเป็นแบบ e-payment รับมาเป็นผ่าน คิว อาร์ code รับผ่านเครื่อง อี ดี ซี เนาะ รับผ่านตัวที่เป็น บาร์โค้ดใบบิลนะคะ ท่านก็ต้องมาบันทึกรายการในระบบเช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูในกระบวนการขารับเงินก่อนนะคะ กระบวนการรับเงินฝั่งนี้นะคะ กระบวนการรับเงินในระบบรับและนำส่งนะคะ เราจะแยกออกเป็นสี่ประเภทเอกสารนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการรับเงินตัวแรกก่อนนะคะ การรับเงินตัวแรกเป็นการรับเงินรายได้แผ่นดินนะคะ รายได้แผ่นดินที่เป็นของหน่วยงานท่านเองนะคะ ตัวนี้เราจะเรียกประเภทเอกสารตัวนี้ว่าประเภทเอกสาร อาร์ เอ นะคะ เมื่อสมัยที่เราใช้ Terminal เราก็จะใช้คีย์ผ่านคำสั่งงานเนาะ มันจะเป็น แซด อาร์ พี underscore อาร์ เอ ถูกไหมคะ ตอนนี้เราไม่ได้ใช้คีย์ T code ละ เราใช้แบบฟอร์มในการบันทึกรายการนะคะสำหรับประเภทเอกสาร อาร์ เอ ตัวนี้เราใช้แบบฟอร์ม นสศูนย์หนึ่ง ในการบันทึกรายการ การรับเงินที่เป็นรายได้แผ่นดินของหน่วยงานนะคะ อันนี้คือประเภทเอกสารแรกนะคะ มาดูกรณีที่สอง นอกจากรายได้แผ่นดินของหน่วยงานแล้วนะคะ ก็มีการรับเงินที่เป็นเงินนอกงบประมาณฝากคลัง เราเรียกสั้นๆว่าเป็นเงินฝากคลังของหน่วยงานนะคะ ตัวนี้ประเภทเอกสารเราเรียกประเภทเอกสาร อาร์ บี อาร์ บี เมื่อก่อนเราก็จะใช้คำสั่งงานเนาะคำสั่งงานก็จะเป็น แซด อาร์ พี underscore อาร์ บี แล้วเราก็คีย์เข้าไปเนาะ อันนี้ตอนนี้เราไม่ละ เราใช้แบบฟอร์มเป็นนสศูนย์หนึ่ง นสศูนย์หนึ่ง เหมือนกับประเภทเอกสารแรกเลยนะคะ เป็นแบบฟอร์มเดียวกันในการบันทึกรายการนะคะ อันนี้คือสองประเภทเอกสารที่เป็นการรับเงินของหน่วยงานท่านเองนะคะ นอกจากการรับเงินที่เป็นของหน่วยงานท่านแล้ว เราก็มีการรับเงินที่เป็นแบบแทนกันนะคะ เราทำแทนหน่วยงานอื่น มาดูที่ประเภทเอกสารที่สามนะคะ เป็นการบันทึกรายได้แผ่นดิน การรับเงินที่เป็นรายได้แผ่นดินแทนหน่วยงานอื่น ตัวนี้จะเป็นประเภทเอกสาร อาร์ ซี อาร์ ซี นี้จะใช้แบบฟอร์ม ไม่ได้ใช้เป็นนสศูนย์หนึ่งละ เราจะใช้เป็นแบบฟอร์มนสศูนย์สาม นะคะนสศูนย์สามในการบันทึกรายการนะคะ ตัวนี้ก็เมื่อก่อนจะเป็น T code เนาะ แซด อาร์ พี underscore อาร์ ซี เปลี่ยนมาเป็นใช้เป็นแบบฟอร์มนสศูนย์สามในการบันทึกรายการนะคะ มาดูประเภทที่สี่ ประเภทสุดท้ายการรับเงินเนาะ ตัวนี้การรับเงินที่เป็นเงินนอกงบประมาณฝากคลังแทนหน่วยงานอื่นนะคะ ตัวนี้ประเภทเอกสาร อาร์ ดี อาร์ ดี อาร์ ดี ใช้แบบฟอร์มเดียวกับ อาร์ ซี เลยนะคะ ในการบันทึกรายการ ก็คือเป็นแบบฟอร์มนสศูนย์สามในการบันทึกรายการนะคะ ถ้าดูกระบวนการทางด้านรับเงินนะคะ สังเกตกระบวนการทางด้านรับเงินจะเห็นว่าใช้สองแบบฟอร์มในการบันทึกรายการนะคะ แยกออกเป็นถ้าเป็นการรับเงินของหน่วยงานท่านเอง ของหน่วยงานท่านเองจะเป็นแบบฟอร์มนสศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วค่อยมาแยกว่าท่านจะบันทึกเป็นรายได้แผ่นดินหรือว่าเงินฝากคลัง ประเภทเอกสาร อาร์ เอ หรือประเภทเอกสาร อาร์ บี นะคะ อันนี้คือการรับเงินที่เป็นของหน่วยงานท่านเอง ส่วนการรับเงินที่เป็นการทำแทนหน่วยงานอื่นนะคะ ถ้าทำแทนหน่วยงานอื่น เราจะใช้แบบฟอร์มนสศูนย์สามในการบันทึกรายการ นะคะ แล้วค่อยมาแยกประเภท ว่าท่านจะเป็นการบันทึกการรับเงินที่เป็นรายได้แผ่นดินหรือว่าเงินฝากคลังนะคะ อ่ะอันนี้จำง่ายๆ อันนี้คือกระบวนการทางด้านรับเงิน พอรับเงินเรียบร้อยแล้ว เงินตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นรายได้แผ่นดิน หรือว่าเป็นเงินฝากคลัง ท่านต้องเอาเงินสองประเภทนี้นำส่งคลังนะคะ ประเภทการนำส่งคลังก็มาดูทางด้านขวามือนะคะ เป็นกระบวนการการนำส่งเงินนะคะ กระบวนการนำส่งเงินจะล้อตามประเภทการรับเงินนะคะ อย่างประเภทแรกที่เรารับเงินเป็นรายได้แผ่นดิน อาร์ เอ เราบันทึกไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเอาเงินรายได้แผ่นดินตัวนี้มานำส่ง นะคะนำส่งการนำส่งเงินรายได้แผ่นดินที่เป็นของหน่วยงานท่านเอง เราจะเรียกประเภทเอกสารว่า อาร์ หนึ่ง นะคะ เมื่อก่อนท่านก็จะใช้ T-code เหมือนกัน แซด อาร์ พี underscore อาร์ หนึ่ง นะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนละ เรามาใช้แบบฟอร์มในการบันทึกรายการนะคะ เราใช้เป็นแบบฟอร์มนสศูนย์สองขีดหนึ่งในการบันทึกรายการ การนำส่งเงินตัวที่เป็นรายได้แผ่นดินตัวนี้นะคะ อันนี้คือคู่แรก คู่ที่เป็นการรับเงินรายได้แผ่นดิน และนำส่งเงินที่เป็นรายได้แผ่นดินของหน่วยงานท่านเองนะคะ มาดูคู่ที่สอง เราบันทึกตัวที่เป็นรับเงินนอกงบประมาณฝากคลัง หรือว่าเงินฝากคลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเอาเงินตัวนี้มานำส่งนะคะ การนำส่งเงินที่เป็นเงินนอกงบประมาณฝากคลัง หรือว่าเงินฝากคลังที่เป็นของหน่วยงานท่านเอง เราจะเรียกประเภทเอกสารตัวนี้ว่า อาร์ สอง นะคะ อาร์ สอง ถ้าเมื่อก่อนใช้ D code ท่านจะเป็น T code ยาวๆเลย Z อาร์ พี underscore อาร์ สอง underscore อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เป็นเอกสารปรับเพิ่มเงินฝากคลังเนาะ ตอนนี้เปลี่ยนละมาใช้บันทึกรายการในแบบฟอร์ม เราใช้แบบฟอร์มเดียวกับ อาร์ หนึ่ง เลย เป็นแบบฟอร์ม นส ศูนย์สองขีดหนึ่ง ในการบันทึกรายการนะคะ ส่วนตัว อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้เอกสารปรับเพิ่มเงินฝากคลังจะเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านบันทึกประเภทเอกสาร อาร์ สอง เรียบร้อยแล้วเนาะ ดูจากในแบบฟอร์มจะมีช่องอ่ะจะเป็น field ให้ท่านกดเป็นแสดงเอกสารตัวที่เป็นปรับเพิ่มเงินฝากคลังให้ แล้วเราก็ไปดูเอกสารที่เป็น อาร์ เอ็กซ์ หรือปรับเพิ่มเงินฝากคลังณตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวตอนที่ดูหน้าจอเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าไอตัวที่เป็นปรับเพิ่มเงินฝากคลังตัวนี้อยู่โชว์อยู่ตรงไหนนะคะอ่ะอันนี้คือคู่ที่สอง การรับเงินกับนำส่งเงินของหน่วยงานท่านเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกรณีที่เป็นการนำส่งเงินที่เป็นแทนหน่วยงานอื่นบ้างนะคะ การนำส่งเงินที่เป็นรายได้แผ่นดินแทนหน่วยงานอื่น ตัวนี้ประเภทเอกสาร อาร์ สาม อาร์ สาม ใช้แบบฟอร์มในการบันทึกรายการก็คือแบบฟอร์ม นส ศูนย์สองขีดสอง นส ศูนย์สองขีดสอง เนาะ จะไม่ใช่ขีดหนึ่งละ ตัวนี้เป็นแทนกันเราจะใช้ขีดสอง ศูนย์สองขีดสองนะคะ อ่ะ อันนี้เมื่อก่อนถ้าใช้ terminal terminal key เยอะหลายขา สี่ขานะสำหรับการนำส่งที่เป็นแทนกัน ตอนนี้ไม่ละ ตอนที่เราจะบันทึกใน New จี เอฟ นะคะ ก็คีย์แค่ขาเดียว คล้ายๆกับ อาร์ หนึ่ง หรือกับ อาร์ สอง เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ สาม อาร์ สี่ ก็คล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวตอนที่ดูหน้าจอจะดูว่าเหมือนกับท่านทำงานง่ายขึ้น เทียบกับ terminal นะคะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูคู่สุดท้ายที่เป็นคู่ของเอกสาร อาร์ ดี เรารับเงินที่เป็นเงินฝากคลังของหน่วยงานอื่นละเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องเอาเงินตัวนี้มานำส่งนะคะ การนำส่งเงินที่เป็นเงินนอกงบประมาณฝากคลัง หรือเงินฝากคลังแทนหน่วยงานอื่น จะเป็นประเภทเอกสาร อาร์ สี่ อาร์ สี่ มีเอกสารปรับเพิ่มเงินฝากคลังคือ อาร์ วาย นะคะ ตัวนี้ใช้แบบฟอร์มในการบันทึกรายการก็คือนส ศูนย์สองขีดสอง เช่นเดียวกับ อาร์ สาม เลยนะคะ ถ้าสังเกตจากหน้าจอเนาะ กระบวนการรับเงินกับนำส่งเงินจะล้อกันนะคะ ถ้าดูรับเงิน รับเงินมีสองแบบฟอร์ม การนำส่งเงินก็เช่นเดียว เช่นเดียวกันนะคะ มีสองแบบฟอร์มเช่นเดียวกัน แยกออกเป็นการนำส่งเงินที่เป็นของหน่วยงานท่านเอง กับการนำส่งเงินที่เป็นการทำแทนหน่วยงานอื่นนะคะอ่ะแล้วก็ประเภทเอกสารก็จะเป็น ถ้าเป็นการรับเงินก็จะเป็น R R receive เนาะ แล้วก็ตามด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ A B C D นะคะสำหรับการนำส่งเงินก็จะเป็น R เหมือนกัน ขึ้นต้น R แล้วก็ตามด้วยตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ส่วนปรับเพิ่มเงินฝากคลังก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ กับ อาร์ วาย ขึ้นอยู่กับว่าปรับเพิ่มของหน่วยงานท่านเอง หรือว่าเป็นการปรับเพิ่มเงินฝากคลังที่ทำแทนหน่วยงานอื่นนะคะอ่ะอันนี้คือสรุปง่ายๆในในสำหรับประเภทเอกสารในระบบรับและนำส่ง และแบบฟอร์มที่ใช้ในการบันทึกรายการในระบบรับและนำส่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอในการบันทึกรายการกันนะคะ